สวัสดีครับมนัสนันท์ อิ่มสมบูรณ์ชัย วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ Intro to Marketing Intro to Marketing หมายเป็น Marketing Marketing มีประโยชน์อย่างไร ความต้องการ วิวัฒนาการ Intro to Marketing Marketing คือการที่เราเหนือกว่าคู่แข่ง แล้วก็กระบวนการวางแผน ความต้องการแบ่งออกเป็นสองอย่าง คือ what คือเป้าหมายที่เจาะจง Need หมายถึงความจำเป็น Marketing มีประโยชน์อย่างไร คือทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น Intro to Marketing มีวิวัฒนาการแบ่งออกเป็น 5 หัวข้อ คือ 1 เน้นการผลิต เน้นลูกเล่น เน้นขาย แล้วก็ดูยุคเกี่ยวกับการตลาด แล้วก็การตลาดเพื่อสังคม ทั้งหมดคือ Intro to Marketing ครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ